ที่ไหนมีบ้านหรูที่นั่นโบพาไปค่ะ และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กันที่โครงการ Perfect Masterpiece พระราม 9 กรุงเทพกรีฑา เป็นคฤหาสน์หรูบนทำเลพรีเมียม โครงการใหม่ล่าสุดเพียง 15 นาที สู่ใจกลางพระราม 9 ค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าโครงการนี้ตั้งอยู่บนทำเลพระราม 9 กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ ติดถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ และใกล้รถไฟฟ้าสายสีส้ม หลังนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็น Super Luxury Collection ค่ะ เป็นคฤหาสน์ที่ออกแบบได้หรูหรา แล้วก็ตกแต่งภายในพิเศษด้วยเฟอร์นิเจอร์แบบ New Limited Edition หลังนี้นะคะเนื้อที่ดินทั้งหมดนะคะ 211.3 ตารางวาค่ะ และมีพื้นที่ใช้สอย 738 ตารางเมตร มีด้วยกันทั้งหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มี 3 ห้องแม่บ้านค่ะ จุดเด่นเลยนะคะของหมู่บ้านนี้คือน้ำไม่ท่วม แล้วก็ไม่พบปัญหาด้านมลพิษค่ะ สภาพแวดล้อมก็สงบไม่วุ่นวายเพื่อนบ้านเป็นมิตรค่ะ ทำเลนี้นะคะถือเป็นที่อยู่อาศัยแนวราบที่สำคัญ ไม่ไกลจากตัวเมืองมากค่ะ เพียงนิดเดียวก็เข้ามอเตอร์เวย์พระราม 9 ได้แล้ว เอาจริงๆนะคะ การตกแต่งภายในบ้านหรูเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การออกแบบที่มีความซับซ้อน ควบคู่ไปกับการเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูง มีการคัดเลือกเฟอร์นิเจอร์ ดีไซน์ และอุปกรณ์เครื่องใช้ที่ผ่านกระบวนการออกแบบอย่างพิถีพิถันทุกชิ้น ซึ่งไม่ใช่แค่ความสวยงามมีระดับเท่านั้นค่ะ แต่การตกแต่งภายในบ้านหรูยังเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ชวนหลงใหล เอาจริงๆนะคะ หลังเนี้ยตกแต่งให้ครบแล้ว คือสามารถหิ้วกระเป๋าใบเดียวเนี่ยเข้าอยู่ได้เลยจริงๆค่ะ เดี๋ยวโบขอหยุดภาคสักครู่นะคะ ให้ทุกท่านได้ชมกับความหรูหราของบ้านหลังนี้ค่ะ เคยได้ยินประโยคนึงที่เขาบอกกันว่า โอกาสก็เหมือนไอติม ถ้าไม่กินก็ละลาย บ้านหลังนี้นะคะ มันคู่ควรกับคุณมากๆค่ะ เสนอขายเพียง 60 ล้านเท่านั้น หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ Perfect Masterpiece พระราม 9 กรุงเทพกรีฑายินดีต้อนรับค่ะ